สวัสดีครับ หลังจากปีที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสทดลองขับตัวรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม จี แซด เอส อี วี นะครับ ซึ่งทดลองแล้วเนี่ยค่อนข้างติดใจในสมรรถนะของมันนะครับ รวมถึงการขับเคลื่อนต่างๆ รวมถึงเรื่องของการประหยัดต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากตัวระยะทางเองมันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเท่าไหร่ เนื่องจากมันวิ่งประมาณ สามร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสไปทดลองตัว Nissan Kicks อีกตัวหนึ่งนะครับ จะพูดว่ารถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ถูกมากนักนะครับ มันเป็นเอ่อ เอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ ซึ่งพอลองระยะทางไกลแล้วเนี่ย มันก็ ยังไม่ได้ประหยัดอะไรมากนักนะครับ จนกระทั่งตัว Great Wall Motor เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เอาตัว Ora Good Cat มาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยในเรื่องของรูปทรงในเรื่องของระยะทางเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้จองตัวเจ้า Ora Good Cat นี้ไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ ตอนนี้เราได้รับรถแล้วนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศในการรับรถวันนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ทีนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปรีวิวเจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถยนต์ Ora Good Cat นี้นะครับ ถ้าไงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศวันนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะกำลังจะไปรับตัวเจ้า Ora Good Cat กันนะครับ เดี๋ยวไปเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงศูนย์ พระรามห้านะครับ จี ดับเบิลยู เอฟ พระรามห้าที่เราจองน้องแมวไว้นะครับ เรากำลังจะมารับรถในช่วงเช้านี้นะครับ เรามีคิว เก้าโมงแน่ เราเห็นน้องแมวของเราแล้วนะครับ เฮ้ย ของเราน่าจะอยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวเลี้ยวเข้ามาจอดก่อนครับ โอเค โอ้โห สีแดงสามคันเลยเนาะ โอเค ตอนนี้นะครับเรามีรอส่งมอบทั้งหมดสามคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวออร่านี้ด้วยนะครับ
เขาเรียกอะไร โอ อาร์ เอ
อ่า
กรุงเทพมหานคร
อืม
ต่อมา สองหนึ่งห้าห้า งวดนี้เราไปซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
อ่า ก่อนที่เราจะไปทำการรับรถกันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเรามาถึงศูนย์บริการนะครับ ก็ทางน้อง ไอ แอม เนี่ยก็จะให้ไปดำเนินการในเรื่องของเอกสารก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการตรวจเช็คเนี่ยคงจะเป็นภายหลังนะครับ ผมแนะนำให้ว่า ก่อนวันรับรถถ้ามีเวลานะครับ แนะนำให้มาตรวจรถก่อนก่อนที่ทำการรับรถในวันจริงนะครับ เพื่อเวลามีปัญหาติดขัดใดๆในวันจริงเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ถ้ามีปัญหาจะได้แก้ก่อนก่อนที่จะรับรถจริงครับ
เอ่อต่อมาคือที่กล่องซีลนะครับ ส่วนไอสารนี้ครับคือสารที่เอาไว้ฉุกเฉินครับ คือดึงหัวน้ำไม่ออกเราสามารถใช้อันนี้ได้ แต่จริงๆคือมันมีวิธีครับ คือเราต้องล็อกรถก่อนหนึ่งทีแล้วก็ปลดล็อกรถยนต์มาถึงดึงออกครับนะครับ
อ๋อสมมติว่าถ้าฉุกเฉินจริงคือดึงตรงนี้เหรอ
ดึงครับผมใช่ครับ
อ๋อโอเค
นะครับ อันนี้คือเรียบร้อยเนาะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดห้องเครื่องให้เลย
อ่าถามถามกลับตัวว่ามันคืออะไรบ้างนะ
อ๋อน้ำยาอันนี้คือน้ำยาพวกน้ำยาหล่อเย็นครับสองตัวนี้
หล่อเย็นของ
ของตัวนี้นะครับของตัวแอร์ครับ
อ่าอ่า
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของตัวมอเตอร์นะครับตัวนี้น้ำมันเบรกครับแล้วก็อันนี้คืออ่าน้ำปั่นผสมครับ แค่นี้ เรียบร้อยเนาะปิดเลยเนาะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ทำการออกเจ้ารถ ORA Good Cat มาเรียบร้อยแล้วครับ จะเป็นรุ่นตัว ห้าร้อย Ultra นะครับ สามารถชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ไกล ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ก็ ถือว่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับ กับการขับเจ้า ORA Good Cat ต้องบอกว่าจริงๆ ฟังก์ชันในการทำงานเนี่ย น้อง ไอ แอม เนี่ยออกมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ อธิบายออกมาค่อนข้างเยอะ ต้องบอกว่าจำไม่หมดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วอ่ะเดี๋ยวเราคงอาจจะต้องเล่นทีละฟังก์ชันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะเราจะมาอธิบายกันให้อีกทีหนึ่งว่าแต่ละฟังก์ชันมันทำยังไงยังไงนะครับ หรือว่ามีปัญหายังไงกันบ้างนะครับ ตอนที่รับรถตอนแรกเนี่ยไมล์รถของเราเนี่ยมีอยู่ที่ เก้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็สามารถวิ่งได้อีก ห้าร้อยหนึ่ง กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวลองติดตามกันดูครับว่า เราใช้งานคันนี้นะครับ เจ้าตัว ORA Good Cat ห้าร้อย รุ่น ห้าร้อย Ultra นะครับ ว่ามันจะมีปัญหาหรือว่ามันจะใช้งานดีแค่ไหนครับ แล้วเดี๋ยวดูกันครับ
ไอ้เนี่ยอย่างนี้งู
แง่นู่น ร้อยไหมถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
Red Chili
สวยค่ะ
เมื่อได้รับรถแล้วนะครับก็คงจะเป็นธรรมเนียมสำหรับทุกๆครั้งนะครับ
ได้รับรถ
ก็จะให้คุณพ่อคุณแม่นะครับอวยพรให้กับเราในเรื่องของการขับรถต่างๆนะครับ
นี้เป็นวันดี ลูกได้นำพวงมาลัย มาถวายแม่ย่านาง ขอให้แม่ย่านางรถ นี่ เอ่อขอให้ลูก ขับไปไหนมาไหนขอให้ลูกเดินทางโดยปลอดภัย ไปด้วยอืม
เยี่ยมนางรถ วันนี้วันดี ขอให้มีโชคมีลาภเอาขับรถบ้านเลขที่ แปดสิบหก ขอให้อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็ง มีขอให้ มีมีตังนะ สาธุสาธุสาธุ
สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ